สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่ 44 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ถูกใจสนใจสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามานะคะ ทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะ แบ่งปันยามเย็นวันนี้มีพระให้พี่ได้รับชมกัน1ชุดนะคะพี่จ๋าพบเจอกันที่5โมงเย็นนะคะพี่หมายเลขที่1เป็นพระกิ่งนาคปรกนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ กิ่งนาคปรกหมายเลขที่1นะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่1ค่ะแบ่งปันอยู่ที่300บาทค่ะหมายเลขที่2เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ มาพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าปู่ทิมเจริญพรบนค่ะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะพี่หมายเลข2แบ่งปันอยู่ที่300บาทค่ะ หมายเลขที่3เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรล่างนะคะพี่ ปู่ทิมเจริญพรล่างหมายเลข3ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่ที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่หมายเลข3ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่หมายเลขที่4เป็นเหล็กไหลวัดพุทธไทยสวรรค์นะคะพี่จ๋ารูปหล่อเหล็กไหลนะคะพี่วัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะ มีรอยจานนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีรอยจานค่ะพี่ เป็นรูปหล่อเหล็กไหลวัดพุทธไทยสวรรค์หมายเลขที่4ค่ะ แบ่งปันให้พี่ FC นะคะพี่จ๋าอยู่300บาทค่ะหมายเลขที่5เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไหลค่ะพี่ พ่อไหลห่วงขาดนะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้นะคะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อไหลหมายเลขที่5นะคะ 300 บาทหมายเลขที่5ค่ะ หมายเลขที่6เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข6ค่ะ300 บาทปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข6ค่ะ หมายเลข7เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดค่ะพี่ เตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อเมฆพัดค่ะ มีร่องรอยการลานนะคะพี่ต้องแจ้งก่อนว่าด้านหลังลานมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าลามมาประมาณนี้นะคะพี่จากจุดนี้ มาถึงด้านหลังนะคะพี่ หมายเลข7นะคะพี่จ๋าปู่ทวดเตารีดนะคะพี่300 บาทค่ะเป็นเนื้อเมฆพัดค่ะ หมายเลขที่8ค่ะพี่จ๋าเป็นพระชัยหลังช้างนะคะพี่ พระชัยหลังช้างนะคะพี่จ๋ามาพร้อมซองเดิมแบบนี้เลยค่ะแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะพี่พระชัยหลังช้างพร้อมซองเดิมนะคะพี่จ๋าอยู่ในซองเดิมๆเขาซีลไว้แบบนี้เลยค่ะพี่อ่ะ นี่นะคะพระชัยหลังช้างค่ะ หมายเลขที่8นะคะพี่300 บาทค่ะ เก่านะคะพี่จ๋าพร้อมซองเดิมค่ะพี่300 บาทหมายเลขที่8ค่ะหมายเลขที่9เป็นพระถ้ำเสือค่ะพี่จ๋าถ้ำเสือพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ พระถ้ำเสือพิมพ์ใหญ่ค่ะ หมายเลขที่9นะคะพี่ แบ่งปันอยู่300 บาทนะคะพี่หมายเลข10ค่ะ10เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ หลวงพ่อกลั่น2469นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญพร้อมการเลี่ยมค่ะ ด้านหลังนะคะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่300 บาทหมายเลข10ค่ะ11เป็นเหรียญสมเด็จโคสาจารย์นะคะพี่จ๋าห่วงด้านบนหักนะคะพี่ เหรียญสมเด็จโคสาจารย์นะคะพี่จ๋า ด้านบนห่วงหักนะคะพี่จ๋าสมเด็จโคสาจารย์ห่วงหัก300 บาทหมายเลข11ค่ะ12เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะพี่ ปิดตาเนื้อผงคุกลักหมายเลข12ค่ะ ลักย่นย่นด้านหลังนะคะพี่จ๋าการยุบย่นของลักเก่าๆค่ะพี่ แบ่งปันที่300 บาทค่ะ13เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ไข่ค่ะพี่เนื้อทองผสมนะคะเหรียญหล่อหลวงปู่ไข่เนื้อทองผสมหมายเลข13ค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข13ค่ะ14นะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะพร้อมกันเลี่ยมค่ะพี่ สมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าด้านหลังฝังข้าวสารหินค่ะพี่มาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่300 บาทค่ะ ขาโต๊ะปู่โต๊ะ300 บาทหมายเลขที่14ค่ะ15เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะพี่เป็นปิดตานะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมขอบนะคะพี่ เป็นขอบฟันปลาหลวงปู่โต๊ะหลังยันดวงนะคะพี่จ๋าวัดประดู่ฉิมพลีเก่าๆ300 บาทค่ะพี่หมายเลขที่15ค่ะ16เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะพี่จ๋าหลวงปู่หมุนค่ะพี่หมุนเงินหมุนทองหมายเลข16ค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่จ๋าปู่หมุนวัดบ้านจาน300 บาทหมายเลขที่16ค่ะ17เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงปู่หมุนหมายเลข17ค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนะคะพี่จ๋าตอกหมายเลขค่ะพี่300 บาทนะคะพี่หมายเลข17ค่ะ18เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนรุ่นแรกนะคะพี่จ๋าตอกโค้ดค่ะพี่ด้านหลังเขียนว่ารุ่นแรกนะคะพี่จ๋าหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะพี่หมายเลข18ค่ะนี่ค่ะพี่ด้านหลังเขียนว่ารุ่นแรกนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจแจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านเข้ามาแล้วก็แจ้งหมายเลขไว้ได้เลยค่ะหมายเลข18ค่ะ19เป็นเหรียญจอบใหญ่นะคะพี่จ๋าจอบใหญ่หลวงพ่อเงินหมายเลข19ค่ะ 300 บาทนะคะพี่จ๋าจอบใหญ่เก่าๆค่ะพี่ หมายเลข19นะคะ20เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่แบ่งปันอยู่300 บาทค่ะหมายเลข21ค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ หมายเลข21นะคะพี่ องค์นี้อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ300 บาทนะคะพี่หมายเลข21ค่ะ22เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะคะพี่ แบ่งปันอยู่ที่300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข22ค่ะ23เป็นเหรียญไอ้ไข่นะคะพี่จ๋าไอ้ไข่ปี2526ค่ะ เหรียญไอ้ไข่นะคะพี่จ๋าปี2526ค่ะพี่ แบ่งปันอยู่ที่300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ24นะคะพี่เป็นพระท่ากระดานค่ะ ท่ากระดานเนื้อตะกั่วค่ะ300 บาทนะคะพี่พระท่ากระดานหมายเลข24ค่ะ25เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋า เป็นหล่อพิมพ์คู่นะคะพี่หลวงปู่สุขค่ะด้านบนมีเป็นรูห่วงห้อยนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงปู่สุขพิมพ์คู่หมายเลข25ค่ะพี่ 300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข 25 ค่ะ 26 เป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ หมายเลข 26 นะคะพี่จ๋าปิดตาสายวัดสะพานสูง 300 บาทค่ะ 27 เป็นเหรียญหลวงพ่อยีนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อยีวัดดงตาก้อนทองนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อยีหมายเลข 27 ค่ะ หลวงพ่อยีวัดดงตาก้อนทองหมายเลข 27 ค่ะพี่ 300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยไปเลยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่ 28 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมหลังหนุมานค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่จ๋าพ่อเดิมด้านหลังเป็นหนุมานค่ะพี่300 บาทหมายเลข 28 ค่ะ 29 นะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรค่ะพี่ พระพุทธโสธรนะคะพี่จ๋า มาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะ300 บาทหมายเลข 29 ค่ะ 30 เป็นพระซุ้มกอค่ะพี่จ๋าพระซุ้มกอมีแร่ดอกมะขามประปรายนะคะพี่ ซุ้มกอเก่ามีแร่ดอกมะขามนะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลขที่ 30 ค่ะ 31 เป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังยันค่ะพี่ พระปิดตานะคะพี่จ๋าเนื้อผงนะคะพี่ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ หมายเลข 31 นะคะพี่ แบ่งปันอยู่ 300 บาทค่ะ 32 เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่ค่ะพี่ เหรียญหูเชื่อมหลวงพ่อพุ่มนะคะพี่จ๋าพ่อพุ่มวัดบางโคล่ค่ะ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะพี่เก่าๆไปเลยค่ะ 300 บาทนะคะพี่หมายเลข32ค่ะ33เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลข33ค่ะ ด้านหลังนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการคูดนะคะพี่จ๋าการปูไต่เนาะพี่เนาะรอยปูไต่ค่ะ แบ่งปันอยู่300บาทหมายเลขที่33ค่ะ34นะคะพี่จ๋าแม่บ้านได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าไม่แน่ใจว่าเขาเรียกสมเด็จอะไรนะคะพี่ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นหมายเลข34นะคะพี่300 บาทค่ะ35เป็นสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตนะคะพี่จ๋าพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตแตกลายงานะคะพี่จ๋าเนื้อมันๆค่ะพี่ หมายเลข35นะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่300 บาทค่ะ2องค์500 บาทหมายเลข35ค่ะ36เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าเกตทะลุซุ้มหลังกระดานนะคะพี่องค์นี้ด้านหลังกระดานค่ะพี่ เป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้มนะคะพี่จ๋า มีรอยปูไต่ด้านหลังเป็นกระดานแบบนี้เลยค่ะ หมายเลข36 300 บาทนะคะพี่จ๋าวันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่084 915 8065ส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า